ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก แสดงว่าไม่รู้จริง แสดงว่าไม่รู้จริง ผิดตรงไหนครับ ช่วยตอบผมหน่อยดิครับผิดตรงไหนครับ เขาจดผิดตรงไหนเขาจดถูกและเขาก็ทำถูกด้วย เขาทำผิดตรงไหนครับ ที่นี่สุดจริงๆโชคดีที่พี่เก่งที่สุดในโลกฮะแน่นอนอยู่แล้ว นะถ้าคุณถ้าคุณว่าคิดว่าผิดทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่แจ้งข้อหานี้ล่ะครับ ถูกต้องไหม อ่าจดอีกอย่างหนึ่งแล้วไปทำอีกอย่างทำไมไม่แจ้งข้อหานี้อ่ะ เออทำไมไม่แจ้งข้อหานี้ล่ะ ในเมื่อถ้าเกิดว่าจดอีกอย่างแล้วไปทำอีกอย่าง มันก็มีกฎหมายอยู่แล้วรองรับทำไมเขาไม่แจ้งข้อหานี้ล่ะก็ในเมื่อเขาจดถูกและทำถูก แต่คนไม่รู้ไง เฮ้ยบริษัทบริษัทดิไอคอนเนี่ยนะครับมันจะต้อง เป็นมันนี่เกมมันจะต้องเป็น เอ็ม แอล เอ็ม มันผิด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  เพราะในสมองมึงคิดแต่ผิดผิดผิด ก็สมองมึงแค่นี้ไง เขาประกันตัวจะได้ออกมาไหมก็ต้องรอดูครับ ตรงยังไงมันก็เป็นขั้นๆและมีลูกขายลูกทีมครับผมอยากรู้ครับ ตรงยังไงนะครับถึงมีขั้นๆและมีลูกขายลูกทีมอ่าคุณ เอ็ม โอ ดี เอางี้ครับคุณอยากรู้ว่าตรงยังไง คุณไปศึกษามิทีน คุณไปศึกษาเอวอน นะครับ เนี่ยเห็นป่ะ สมองมันเป็นแบบเนี้ย เห็นป่ะเพราะมันไม่ได้เข้ามาเพื่อต้องการข้อมูลแต่มันเข้ามาเพื่อจะยัดเยียดความคิดของมันให้คนอื่น นะพอมันไปไม่ได้มันไปไม่เป็นมันก็จะพูดแบบเนี้ยมันก็จะบอกแบบเนี้ย เพราะอะไรครับเพราะมันชั่วมันเลว สันดานมันชั่วมันเลว ไม่ใช่แอมเวย์ครับมิทีนครับ เอวอนครับ เขาไม่เข้าใจว่าเขาติดคุกยังจะผิด เอาจริงๆนะ นะ ผมไม่ได้ว่าคุณครับผมไม่ได้ว่าคุณครับ เราเคยทำแอมเวย์คือผมผมถึงได้บอกไงว่าอ่าคุณ เอ็ม โอ ดี นะครับคุณถามว่าไอ้สิ่งที่เขาบอกนะครับมันเป็นชั้นๆเป็นเป็นเป็นแนะนำคำถามคือมิทีน นะครับมิทีนเนี่ย มีลูกข่าย มีการแนะนำ ไหม เออ อ่าถูกต้องไหม ในเมื่อเขามีอะไรครับระดับของเขานะครับก็มีเท่าไหร่ครับมีเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นโกเป็นอะไรของเขาอะ สมัครมาหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ผมบอกเลยครับว่าการที่ไปแนะนำคนหรืออะไรเนี่ยนะครับการแนะนำแล้วเขาจ่ายแบบนั้นน่ะ มันไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม มันไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม แม่ทีมมั่วแต่หาคนไม่ขายของจึงเกิดเรื่อง ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับการที่วันนี้เฮ้ยคุณบอกว่าเฮ้ยถ้ามีการแนะนำคนเมื่อไหร่เนี่ยคือ เอ็ม แอล เอ็ม เมื่อนั้นนะครับผมบอกเลยถ้าอย่างนั้นนะครับมิทีนก็ เอ็ม แอล เอ็ม ครับแต่มิทีนเป็นซิงเกิลครับ ไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม ครับ เอวอน ก็แนะนำคนเหมือนกันครับแต่ เอวอน เป็นซิงเกิลครับ การแนะนำคน ไม่ใช่มันต้องเป็น เอ็ม แอล เอ็ม มันไม่ใช่ต้องต้องเป็นขายตรงเสมอไป แต่เงื่อนไขการจ่ายผลตอบแทนต่างหาก ที่มันจะกำหนดว่าอันนี้เป็น เอ็ม แอล เอ็ม หรือเป็นซิงเกิล Friday อ่า Friday ก็ใช่อ่า Friday ก็ซิงเกิล นะครับขายสินค้าก็ต้อง และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าถามว่าวันนี้เขาจะแนะนำคนหรือเขาจะอะไรคนเนี่ยถ้าคุณจ่ายเงินแล้วได้สินค้าเนี่ย มันผิดตรงไหน คือแนะนำคนเนี่ยจะแนะนำคนจะแนะนำยังไงก็แล้วแต่จะจ่ายยังไงก็แล้วแต่เนี่ย แต่ถ้าเขาเอากำไรจากการขายสินค้าเนี่ยเอากำไรจากสินค้าเนี่ยมาแบ่งจ่ายตามแผนการตลาดผิดตรงไหน ถ้าวันนี้ คุณจ่ายเงินแล้วคุณไม่ได้สินค้าดิ เออ อันนี้คือหลอกลวง อันนี้คือทั้งใจโกง ไม่ผิดทำไมไม่ฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดหรือฟ้องสื่อนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่เข้าสู่ระบบครับขอความรู้ครับ อ่า คำถามคือ อ่าคุณอะไรนะครับคุณเดฟ แสดงว่าคุณยังไม่ได้อัปเดตข่าวหรือเปล่าครับ ถ้าคุณอัปเดตข่าวคุณจะรู้ว่าตอนนี้ นะครับตอนนี้นะครับ ทางนะครับบอสพอเนี่ยสั่งให้ นะครับทางทนายความเนี่ยคุณวิทูลเก่งงานเนี่ยดำเนินการฟ้องแล้วครับไล่ฟ้องครับ ฟ้องแม่ทีมด้วยครับที่มาให้ข้อมูลเท็จฟ้องคนที่มาออกรายการทั้งหมดครับ ฟ้องไอ้คนที่ออกมาแถลงข่าวทั้งหมด แสดงว่าคุณยังไม่ได้อัปเดตข่าวใช่ไหมครับ ใช่หรือเปล่าครับอ่าผมไม่โทษคุณนะแสดงว่าคุณยังไม่อัปเดตข่าวครับ อ่านะคุณเดฟตอนนี้เขากำลังคือทำไมเขาไม่ฟ้องกลับใช่ครับมันต้องถึงระยะเวลาของมันนะถึง timing ของมันและการฟ้องกลับไม่ใช่ว่าคุณนึกอยากจะฟ้องก็ฟ้องเขาต้องรวบรวมพยานหลักฐานว่าคนนี้เข้าก็ฟ้องคนนี้ อ่าประเด็นนี้เข้าก็ฟ้องประเด็นนี้ฟ้องไปเรื่อยๆฟ้องไปเรื่อยๆนะครับบอกได้เลยครับว่าตอนนี้ ดิไอคอนฟ้องยาวเป็นหางว่าว เข้าใจคำว่ายาวเป็นหางว่าวไหมเขาก็บอกแล้ว อัยการดังนะครับทนายหิวแสง นะครับแล้วก็อะไรอ่ะ สื่อบางช่อง นะครับ แม่ทีมฟ้องหมดครับเขาก็ประกาศออกมาแล้วครับ สื่อไม่สนกฎหมายนะครับเอาคนมามั่วออกสื่อนะครับคือเจ้าหน้าที่นะครับต้องทำงานตามกฎหมายใช่ครับ นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับนะไม่ต้องกลัวครับตอนนี้เขาเตรียมจะไล่ฟ้องครับ คดีความต้องใช้เวลาถูกต้องครับอ่าเพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ผิดคือตอนนี้เขาสู้กันในขบวนการของกฎหมายนะครับขบวนการของกฎหมายเพราะฉะนั้นก็ว่ากันไปตามกฎหมายครับอย่างที่ผมบอก และวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะการที่บอสพอเข้าไปอยู่ในเรือนจำ ไม่ใช่อยู่ในฐานะนักโทษ ฟังดีๆ เพราะศาลยังไม่ตัดสินไม่ได้เข้าไปอยู่ในฐานะนักโทษแต่เข้าไปโดนควบคุมตัว นะครับในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานในการดำเนินคดี คนละอย่างกัน เพราะฉะนั้นที่บอสพออยู่คือเรือนจำพิเศษไง ถูกต้องไหมตอนนี้เริ่มฟ้องลูกโซ่แล้วค่ะถูกต้องครับพี่ชิ นะ หนูเห็นแล้วขำนะครับอยากให้ฟ้องนักจัดรายการด้วยจังเขาจะได้โดนด้วยไหมนะครับโทษครับฟ้องสองร้อยฝากคนครับ ขอบคุณครับพี่เพราะดูสื่อรายการดังเล่นแต่คนอื่นนะครับ พวกเดียวกันเงียบเงียบเฉยนะครับถามเรื่องทนายตั้มโกงเขา อ่า